นี่ทุกคนอยากรู้กันไหมเล่าปี่เนี่ยเป็นเชื้อพระวงศ์จริงหรือเปล่า สวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะคะ น่าจะชื่นชอบเรื่องสามก๊กอยู่บ้าง อาจจะด้วยความที่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน ดูหนัง ดูซีรีส์เล่นเกม หรืออาจจะชอบจากการที่ตอนนี้วิวมีซีรีส์เล่าสามก๊กแบบละเอียดอยู่ใช่ไหมคะ แต่ใดๆก็ตามค่ะ ไม่ว่าคุณจะเคยได้ยินสามก๊กจากที่ไหน เชื่อเถอะว่ามันมีตัวละครหนึ่งที่ถ้าคนไม่ชอบไปเลยก็เกลียดไปเลย ตัวละครนั้นคือตัวละครเล่าปี่ค่ะสำหรับคนที่ชอบเนี่ยก็จะมองว่าอุ้ยเล่าปี่เนี่ยเป็นพระเอกในการเล่าเรื่องของสามก๊กเนี่ยหลายๆเวอร์ชันก็จะเล่าว่าเล่าปี่เนี่ยเป็นพระเอกนะเป็นเชื้อพระวงศ์ตกยากที่ทนเห็นบ้านเมืองชิบหายวายป่วงไม่ได้ก็เลยลุกขึ้นมารวบรวมคนแล้วก็ตั้งก๊กขึ้นมานะคะ ส่วนสำหรับมุมคนที่ไม่ชอบเล่าปี่เนี่ยนะคะ ก็จะรู้สึกว่าเล่าปี่น่ารำคาญเล่าปี่เป็นคนที่แบบว่าจะทำอะไรก็ไม่ทำชอบอ้างคุณธรรมซึ่งพอจะเอาจริงๆก็ไม่ได้สนคุณธรรมอะไรขนาดนั้น และอีกประเด็นหนึ่งที่คนรำคาญเล่าปี่มากแล้วหมั่นไส้เล่าปี่มาก ไม่ว่าจะเป็นคนดูคนอ่านคนเล่นเกม รวมไปถึงคนในเรื่องเองด้วยเนี่ยนะคะ ก็คือเล่าปี่เนี่ยชอบบอกชาวบ้านไปทั่วว่าตัวเองเนี่ยเป็นเชื้อพระวงศ์ตกยาก สังเกตไหมเวลาที่เราพูดถึงเล่าปี่ identity ที่จะมาติดกับเล่าปี่ตลอดเวลาคือเล่าปี่เป็นเชื้อพระวงศ์ตกยากถึงขนาดจะต้องไปทอเสื่อขายนะคะ ดังนั้นวันนี้ค่ะวิวก็เลยคิดว่าอ่ะไหนๆเราก็ฟังกันมาตั้งแต่เด็กแล้วว่าเล่าปี่เป็นเชื้อพระวงศ์ตกยากเป็นเชื้อพระวงศ์ตกยาก แล้วสรุปเล่าปี่เนี่ยเป็นเชื้อพระวงศ์จริงหรือเปล่า ถ้าเป็นจริงเนี่ยใกล้ชิดกับฮ่องเต้ขนาดไหนถึงกล้าไปเคลมตัวเองจนฮ่องเต้แต่งตั้งให้เป็นพระเจ้าอานะคะ ซึ่งวันนี้วิวเก็บรวบรวมมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะ ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ถ้าสมมติว่าเราไปดูประวัติของเล่าปี่ตามเรื่องสามก๊กเนี่ยนะคะ เราก็จะเห็นว่าตั้งแต่เล่าปี่เปิดตัวมาแล้วเขาก็จะมีการอธิบายตั้งแต่ต้นเลยว่าเล่าปี่เนี่ยเป็นเชื้อพระวงศ์ตกยากนะ แล้วก็จะมีการไล่ต้นตระกูลของเล่าปี่นิดหน่อยว่าเล่าปี่เนี่ยนะเป็นลูกของเล่าเหงเล่าเหงตายไปตั้งแต่เด็กแล้วก็เป็นหลานของเล่าหงนะคะ สืบเชื้อสายมาจากพระเจ้าฮั่นเกงเต้ซึ่งเป็นฮ่องเต้องค์หนึ่งของจีนค่ะ ดังนั้นเล่าปี่เนี่ยก็เลยเป็นเชื้อพระวงศ์ตกยากนะคะ เราฟังแบบนี้เนี่ยนะคะ เราก็จะรู้สึกว่าอ่ะก็ใช่ไงก็ตอบคำถามง่ายๆเลยว่าเล่าปี่เป็นเชื้อพระวงศ์จริงไหมก็จริง เพราะว่าตระกูลของเล่าปี่เนี่ยสืบเชื้อสายมาจากพระเจ้าฮั่นเกงเต้ตอบคำถามจบจบเลยนะคะ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นสามก๊กตอนพิเศษนะคะ ที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจ วิวขอบอกไว้ตรงนี้เลยค่ะว่าคำตอบที่ว่าเล่าปี่เป็นเชื้อพระวงศ์จริงหรือเปล่าเนี่ยมันตอบยากกว่าที่เราคิดนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไปสืบเชื้อสายของเล่าปี่จริงๆเนี่ยว่าใกล้ชิดกับราชวงศ์ขนาดไหนต้นตระกูลของเล่าปี่เนี่ยนะคะเขาชื่อว่าเล่าเซ้งค่ะเล่าเซ้งเนี่ยเป็นลูกของพระเจ้าฮั่นเกงเต้ก็คือเป็นพระโอรสเลยทีเดียวนะคะ แต่ประเด็นก็คือพระเจ้าฮั่นเกงเต้เนี่ยก็ตามสไตล์ฮ่องเต้จีนนะคะไม่ได้มีลูกคนสองคนอยู่แล้ว พระเจ้าฮั่นเกงเต้ก็คือมีฮองเฮามีสนมอะไรเต็มไปหมดนะคะ แล้วเล่าเซ้งเนี่ยไม่ใช่ลูกของฮองเฮาที่เป็นรัชทายาทสายตรงค่ะ แต่ว่าเล่าเซ้งอ่ะเป็นลูกของสนมนางหนึ่ง และยังไม่พอนะคะคำว่าเป็นลูกของสนมนางหนึ่งเนี่ยอาจจะทำให้ทุกคนยังรู้สึกว่าก็เป็นลูกสนมไง ถ้าเราไปดูในซีรีส์ในอะไรต่างๆ การเป็นลูกสนมก็ยังมีสิทธิ์แย่งชิงราชบัลลังก์ได้ ต้องบอกว่าพระเจ้าฮั่นเกงเต้เป็นคนโชคดีค่ะ เพราะปัญหาของฮ่องเต้จีนส่วนมากคือการที่แบบเฮ้ยฉันไม่มีลูกฉันมีทายาทไม่พอกำลังคนไม่พอสำหรับพระเจ้าฮั่นเกงเต้เรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาค่ะ เพราะว่าพระเจ้าฮั่นเกงเต้มีลูก1 120 คนเล่าเซ้งบรรพบุรุษของเล่าปี่เนี่ยเป็นแค่1ใน120นะคะก็ยังเคลมได้ว่าก็เป็นลูกฮ่องเต้แล้วก็ถูกส่งไปดูแลบริเวณเมืองตุ้นกวนนะคะซึ่งก็เป็นเมืองที่เล่าปี่อยู่ทอเสื่อขายอะไรก่อนที่จะออกมาอาละวาดสร้างฝีไม้ลายมือในสามก๊กนะคะแต่ประเด็นก็คือเล่าเซ้งเนี่ยไปอยู่ที่เมืองตุ้นกวนนะคะตามธรรมเนียมของราชสำนักฮั่นเนี่ยนะคะในบรรดาขุนนางทั้งหลายเชื้อพระวงศ์ทั้งหลายที่ไปอยู่ตามที่ต่างๆเนี่ยทุกปีจะต้องส่งทองเข้ามาที่ส่วนกลางนะคะเพื่อที่ว่าเขาจะเอาทองเนี่ยไปซื้อเหล้าหรือไปหมักเหล้าหรือไปทำใดๆก็ตามแล้วเอาเหล้าเนี่ยไปบูชาแบบเทพเจ้าฟ้าดินในช่วงเทศกาลประจำปีก็เหมือนกับคลิปที่วิวพาไปเที่ยวที่ปักกิ่งอะถ้าใครจำได้จะเห็นหอบูชาฟ้าดินอันนี้คือเรื่องซีเรียสเรื่องสำคัญมากๆของจีนหรือถ้าใครเคยดูซีรีส์อะไรจะเห็นว่าอีเวนต์บูชาฟ้าดินเนี่ยเป็นอีเวนต์ใหญ่ของปีนะคะที่ฮองเฮาเท่านั้นจะไปกับฮ่องเต้ได้แล้วฮ่องเต้คนเดียวที่จะไปยืนตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งราชสำนักทั้งหมดก็จะต้องส่งเสริมฮ่องเต้ด้วยสิ่งนี้นะคะการเป็นเชื้อพระวงศ์แปลว่าคุณมีหน้าที่ส่งทองไปเพื่อให้เขาเนี่ยเอาไปใช้จ่ายเอาไปอะไรในการบูชาฟ้าดินค่ะทีนี้ประเด็นก็คือเล่าเซ้งต้นตระกูลของเล่าปี่เนี่ยนะคะขาดการส่งทองตรงนี้ไปค่ะพอส่งไม่ครบเนี่ยนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถูกตัดออกจากกองมรดกค่ะก็คือถูกลดชั้นนะบอกว่าแกไม่ต้องเป็นเชื้อพระวงศ์และขอลดให้แกลงไปเป็นสามัญชนซึ่งขอมาร์คเรื่องนี้ไว้ก่อนว่าแล้วเล่าเซ้งหลังจากนั้นจะไปสืบเชื้อสายอะไรยังไงนะขอมาเล่าตรงนี้ก่อนค่ะว่าตามคอนเซปต์ของจีนเนี่ยมันจะไม่ค่อยเหมือนกับฝั่งตะวันตกสักเท่าไหร่ถ้าเราดูศึกชิงบัลลังก์ต่างๆของตะวันตกที่วิวเคยเล่ามาเนี่ยจะเห็นว่าต่อให้คนคนนั้นเนี่ยเป็นคนที่พ่อไม่รักยังไงหรือว่าอะไรยังไงเขาจะไม่ถูกตัดออกจากการเป็นเชื้อพระวงศ์เพราะว่าการถือว่าเป็นเชื้อสายก็คือเป็นเชื้อสายแต่ว่าฝั่งตะวันตกเนี่ยสิ่งที่มันแตกต่างจากฝั่งจีนก็คือทางตะวันตกอ่ะเขาถือเมียที่ถูกกฎหมายเนี่ยแค่คนเดียวดังนั้นลูกนอกกฎหมายเขาตัดทิ้งตั้งแต่แรกไปแล้วไม่ได้นับเข้ามาแล้วลูกคนไหนที่นับเข้ามาเป็นลูกที่ถูกต้องตามกฎหมายต่อให้เชื้อสายจะห่างกันมากี่ยุคกี่สมัยอะไรยังไงถ้าสมมติว่าลำดับในการครองราชย์เนี่ยมันไม่มีคนคนนั้นก็ยังมีสิทธิ์ถูกเลือกกลับขึ้นไปปกครองบ้านเมืองเหมือนเดิมเขาดูที่สายเลือดกันเป็นหลักแต่สำหรับจีนมันไม่ใช่คอนเซปต์นั้นค่ะเพราะว่าสังคมจีนโบราณเนี่ยไม่ใช่สังคมผัวเดียวเมียเดียวมันเป็นสังคมที่ผู้ชายหนึ่งคนมีเมียจำนวนมหาศาลกันอยู่แล้วไม่ว่าคุณจะเป็นระดับฮ่องเต้หรือคุณจะเป็นขุนนงขุนนางก็มีเมียได้หลากหลายเป็นปกตินะคะดังนั้นถ้าพูดถึงการนับญาติเนี่ยมันไม่ได้เคร่งกันแบบตะวันตกค่ะเอาง่ายๆถ้าเราไปดูแซ่ดูคนจีนในสมัยปัจจุบันนี้ก็พอทั้งคนไทยเชื้อสายจีนทั้งคนจีนจริงๆอะเวลาเราบอกว่าคนคนนี้แซ่เดียวกันเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขานามสกุลเดียวกันแล้วเขาเป็นญาติกันแบบกอดคอกันแบบเฮ้ยเราเป็นญาติกันได้ทันทีแต่มันจะเป็นคอนเซปต์เหมือน clan หรือว่าเหมือนกลุ่มคนมากกว่าว่าเอ้ยอันนี้สายตระกูลเดียวกันนะคือคนที่แซ่เดียวกันเนี่ยมันก็อาจจะมีโอกาสที่เป็นญาติกันในบรรพบุรุษเมื่อหลายต่อหลายต่อหลายต่อหลายรุ่นที่แล้วแต่ในปัจจุบันเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้ใกล้กันขนาดนั้นแล้วก็ได้อาจจะแบบเป็นญาติกันเมื่อ500ปีที่แล้ว1,000ปีที่แล้วก็เป็นได้อย่างนี้นะคะ ดังนั้นในเมื่อหนึ่งแซ่เนี่ยมีคนจำนวนมากๆๆๆๆมาใช้แซ่นี้แล้วเขาอยู่กันเป็นเหมือนตระกูลหรืออยู่กันเป็นบ้านตระกูลเนี่ยการที่คุณทำผิดอะไรสักอย่างคุณอาจจะถูกแบบขับออกจากแซ่นั้นหรือว่าลดชั้นให้แบบว่าคุณไม่ใช่เลเวลขุนนางแล้วนะคุณโดนลดไปเป็นสามัญชนอย่างเงี้ยได้เหมือนกันนะคะแบบที่ใครเป็นแฟนพวกซีรีส์จีนอาจจะเคยเห็นที่แบบว่านางเอกโดนขับออกจากแซ่ให้ไปใช้แซ่รองอะไรอย่างเงี้ยเขาจะรู้กันว่าแซ่นี้เป็นญาติกับแซ่นี้นะแต่ว่าเธอมาใช้แซ่เดียวกับฉันไม่ได้เธอไปใช้แซ่รองซะมันก็น่าจะเป็นอารมณ์นี้ที่เล่าเซ้งบรรพบุรุษของเล่าปี่เนี่ยถูกขับออกจากการเป็นเชื้อพระวงศ์เพราะว่าทำผิดส่งเงินส่งทองไม่ครบนะคะก็เลยถูกขับออกว่าโอเคฉันรู้ว่าแกเป็นญาติฉันฉันรู้ว่าแกเป็นลูกฉันแหละแต่ในเมื่อแกทำผิดแกก็โดนลดชั้นจากการเป็นเชื้อพระวงศ์ลงไปเป็นสามัญชนแล้วกันค่ะทีนี้กลับไปที่ประเด็นที่วิวค้างไว้นะคะว่าด้วยเรื่องของเล่าเซ้งพอเล่าเซ้งโดนลดชั้นเป็นสามัญชนเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันก็จะมีช่วงเวลาที่เป็นช่วงห่างระหว่างเล่าเซ้งกับเล่าหงที่เป็นปู่ของเล่าปี่ใช่ปะทีเนี้ยคอนเซ็ปต์ของการบันทึกประวัติศาสตร์จีนเนี่ยนะคะส่วนใหญ่เขาก็จะบันทึกเรื่องราชวงศ์กันใช่ไหมนี่คือลูกหลานฮ่องเต้แตกสายตระกูลนั้นแตกสายตระกูลนี้พวกขุนนงขุนนางก็จะบันทึกอะไรของตัวเองพอเล่าเซ้งเนี่ยถูกถอดลงเป็นสามัญชนเนี่ยนะคะมันก็ไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องบันทึกเรื่องตระกูลอะไรดีเท่ากับตอนที่ยังเป็นเชื้อพระวงศ์อยู่นึกออกไหมเพราะว่าก็ไม่ได้มีตำแหน่งอะไรจริงจังอะดังนั้นเนี่ยนะคะมันก็เลยไม่มีบันทึกค่ะว่าเล่าเซ้งเนี่ยสืบเชื้อสายมาถึงเล่าหงได้ยังไงอะไรนะคะมันก็เลยนำมาสู่คำตอบของคำถามแรกที่วิวขอแปะไว้ที่บอกว่ามันยุ่งยากกว่าที่คิดค่ะว่าสรุปเล่าปี่เนี่ยเป็นเชื้อพระวงศ์จริงหรือเปล่าคำตอบก็คือเราไม่รู้ค่ะเรารู้ได้จากแค่ปากคำของเล่าปี่ที่บอกว่าเล่าหงแล้วก็เล่าเหงเนี่ยได้เล่าต่อๆกันมาว่าบ้านเราเป็นเชื้อพระวงศ์สืบเชื้อสายมาจากเล่าเซ้งนะแต่ในช่วงเวลานั้นของประวัติศาสตร์ที่หายไปเนี่ยมันไม่มีบันทึกดังนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเล่าหงที่เป็นปู่ของเล่าปี่โมเมหรือเปล่าว่าตัวเองเกี่ยวกับเล่าเซ้งนะคะเพราะว่าคนแซ่เล่าอ่ะมันมีเยอะมากอย่างในเรื่องสามก๊กเราก็จะเห็นว่าเดี๋ยวก็จะมีเล่าเอียนเล่านู่นเล่านี่ปกครองเมืองนั้นปกครองเมืองนี้เต็มไปหมดซึ่งพวกเล่าเล่าทั้งหลายนั้นน่ะเขาอาจจะไม่ได้มาจากพระเจ้าฮั่นเกงเต้แต่มาจากพระเจ้าฮั่นอื่นๆก็ได้เหมือนกันค่ะดังนั้นสรุปสำหรับคำถามแรกเล่าปี่เป็นเชื้อพระวงศ์จริงไหมคำตอบก็คือไม่รู้ค่ะขึ้นอยู่กับว่าสิ่งที่เล่าปี่อ้างสิ่งที่เล่าเหงอ้างสิ่งที่เล่าหงอ้างเนี่ยมันเป็นจริงหรือเปล่านะคะอันนี้คือคำตอบสำหรับคำถามที่1ค่ะส่วนคำถามถัดไปอะสมมุติเลยสมมุติว่าสิ่งที่เล่าปี่พูดถูกต้องทุกประการเล่าหงเนี่ยเป็นทายาทสืบเชื้อสายมาจากเล่าเซ้งจริงๆแล้วเล่าปี่ใกล้ชิดกับฮ่องเต้ขนาดไหนนะคะอันนี้ก็ต้องบอกว่าหนักกว่าเดิมอีกค่ะเพราะว่าถ้าเรานับเป็นรัชกาลนะบรรพบุรุษของเล่าปี่เชื่อมต่อกับพระเจ้าฮั่นเกงเต้ใช่ปะพระเจ้าฮั่นเกงเต้เนี่ยอยู่ห่างจากพระเจ้าเฮียนเต้ซึ่งเป็นฮ่องเต้องค์ปัจจุบันในเรื่องสามก๊กเนี่ยนะคะประมาณ346 ปีด้วยกันค่ะคือห่างกันประมาณ 20-22 รัชกาลนะถึงขนาดที่ถ้านับจริงๆนับกันเป็นคนละราชวงศ์แล้วด้วยซ้ำเรื่องของเรื่องก็คือราชวงศ์ฮั่นเนี่ยมีราชวงศ์ฮั่นตะวันตกกับราชวงศ์ฮั่นตะวันออกตอนแรกเนี่ยราชวงศ์ฮั่นอยู่ที่แบบฝั่งตะวันตกใช่ไหมเมืองหลวงคือเมืองฉางอันหรือเมืองซีอานปัจจุบันนี้นี่แหละทีเนี้ยเขาก็ปกครองกันตรงนั้นมาเรื่อยๆพระเจ้าฮั่นเกงเต้เนี่ยอยู่ฝั่งนี้พออยู่ อยู่ไปปรากฏว่ามีคนกบฏขึ้นมาตั้งราชวงศ์ใหม่ขึ้นมา1รัชกาลถ้วนแล้วก็อาจถูกล้มกลับมาเป็นราชวงศ์ฮั่นปกครองต่อแต่ราชวงศ์ฮั่นที่มาปกครองต่อเนี่ยก็ไม่อยากอยู่เมืองหลวงเดิมก็เลยย้ายเมืองหลวงจากฉางอันไปที่ลั่วหยางซึ่งแบบอยู่ห่างออกไปนิดนึงทางตะวันออกเขาก็เลยเรียกว่าราชวงศ์ฮั่นตะวันออกแล้วราชวงศ์ฮั่นตะวันออกเนี่ยก็สืบเชื้อสายกันมาจุดๆๆจนกระทั่งมาถึงพระเจ้าเฮียนเต้นะคะแปลว่าพระเจ้าฮั่นเกงเต้กับพระเจ้าเฮียนเต้เนี่ยถ้าไม่นับเรื่องราชวงศ์ฮั่นตะวันตกตะวันออกเนี่ยนะเอาว่าถ้าเป็นราชวงศ์ฮั่นด้วยกันเนี่ยก็ห่างกันไปแล้ว346 ปีอะแล้วถ้านับย้อนไปสมัยเล่าหงที่เป็นปู่ของเล่าปี่เนี่ยเทียบกับเล่าเซ้งที่เป็นลูกของพระเจ้าฮั่นเกงเต้ช่วงเวลาประวัติศาสตร์ที่หายไปนั้นที่ไม่มีบันทึกนั้นว่าเขาเป็นญาติกันไหมเนี่ยนะคะมันกว้างประมาณแบบ200กว่าปีอะทุกคนให้เรานึกถึงบรรพบุรุษของเราเมื่อ200กว่าปีที่แล้วถ้าเราไม่ใช่ตระกูลผู้ดีระดับหนึ่งที่มีการจดบันทึกดีๆอะเชื่อไหมว่าเราก็ไม่รู้หลายคนที่ดูอยู่ตอนนี้อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าบรรพบุรุษตัวเองเมื่อ200ปีที่แล้วคือคนไหนกันแน่นะคะดังนั้นถ้าเราไปคำนวณผังตระกูลเล่าปี่จริงๆเนี่ยนะต้องบอกว่าเล่าปี่เป็นญาติกับพระเจ้าฮั่นเกงเต้จริงไหมจริงค่ะแต่ว่าไอ้ที่เป็นญาติกันนะคือห่างไปประมาณ18ชั่วคนนะถ้านับแบบอังกฤษเนี่ยนะน่าจะต้องเรียกว่า 18 cousins one time remove อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็คือไกลมากเอาเบเนดิกต์คัมเบอร์แบชกับพระเจ้าริชาร์ดที่3เนี่ยเป็นญาติใกล้ชิดกันมากกว่าเล่าปี่ใกล้ชิดกับพระเจ้าฮั่นเกงเต้เลยทุกคนเอาง่ายๆเลยนะทุกคนรู้จักฮิวจ์แกรนต์ปะฮิวจ์แกรนต์พระเอก Notting Hill พระเอก Love Actually อ่ะเขายังเป็นญาติที่ใกล้ชิดกับควีนอลิซาเบธที่2มากกว่าเล่าปี่ใกล้ชิดกับพระเจ้าฮั่นเกงเต้อีกดังนั้นพอจะนึกออกป่ะว่าทำไมมันน่ารำคาญที่เล่าปี่ชอบไปบอกชาวบ้านว่าตัวเองเป็นเชื้อพระวงศ์เป็นเชื้อพระวงศ์อ่ะมันเหมือนอารมณ์ทุกวันเนี้ยสมมติฮิวจ์แกรนต์อุมป้าลุมป้าไปบอกทุกคนว่าสวัสดีฉันเป็นเชื้อพระวงศ์ทุกคนฟังแล้วรู้สึกยังไงคือโอเคมันก็มีบทความที่สามารถ trace ได้ว่าคุณเป็นญาติกันจริงๆแต่เราคงไม่เห็นภาพของฮิวจ์แกรนที่เดินไปบอกทุกคนว่าสวัสดีฉันฮิวจ์แกรนเองเป็นเชื้อพระวงศ์นี่แหละคือสิ่งที่เล่าปี่ทำตลอดเรื่องคือการเคลมว่าตัวเองเป็นเชื้อพระวงศ์เชื้อพระวงศ์เชื้อพระวงศ์ตลอดเวลาทั้งที่เป็นเชื้อพระวงศ์จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วถ้าสมมติว่าเป็นเชื้อพระวงศ์จริงก็คือเป็นเชื้อพระวงศ์ที่ห่างมากๆระดับที่แบบนามสกุลคำว่าเล่าที่อยู่หน้าชื่อก็คือเหมือนกับณอยุธยาแล้วไม่ใช่ณอยุธยาที่เป็นลูกหม่อมหลวงอะแต่เป็นณอยุธยาที่สืบเชื้อสายมาแล้ว18รุ่นนะคะอย่างไรก็ตามนะคะมันมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจที่น่าจะมาคุยกันค่ะก็คือในเมื่อการเป็นเชื้อพระวงศ์ของเล่าปี่มันจางมากมันจืดมากขนาดนี้แล้วเนี่ยการที่เล่าปี่เคลมว่าตัวเองเป็นเชื้อพระวงศ์แล้วอ้างสิทธิ์ในราชบัลลังก์ตอนที่แบบขึ้นมาเป็นสามก๊กมันก็ไม่ควรจะเป็นแบบนั้นแล้วสิใช่ไหมนะคะอันนี้วิวก็ต้องบอกว่าก็ไม่ใช่อยู่ดีค่ะเพราะว่าคอนเซ็ปต์การครองราชย์ของจีนเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับทางฝั่งยุโรปฝั่งตะวันตกที่เขาเน้นเรื่องเชื้อสายเน้นเรื่องสายเลือดมากๆใช่ไหมคะฝั่งจีนเนี่ยคอนเซปต์การครองราชย์ของเขาคือคอนเซปต์โอรสสวรรค์ค่ะโอรสสวรรค์เนี่ยก็เหมือนกับที่วิวเคยเล่าไปตอนเรื่องกบฏไท่ผิงอะนะคอนเซปต์มันคือสวรรค์เนี่ยแต่งตั้งคนลงมาเพื่อปกครองคนหมู่มากในฐานะโอรสสวรรค์โอรสสวรรค์สืบเชื้อสายได้ก็เป็นโอรสสวรรค์คนใหม่ปกครองไปได้แต่โอรสสวรรค์เนี่ยมีหน้าที่ต้องดูแล แผ่นดินดูแลคนดูแลอะไร ซึ่งเป็นหน้าที่ต่อสวรรค์ที่ส่งลงมา ถ้าสมมติว่าโอรสสวรรค์เนี่ยทำหน้าที่ไม่ดี สวรรค์มีโอกาสพิโรธมีโอกาสส่งซิกต่างๆ ลงมา เช่นทำให้เกิดฟ้าผ่าทำให้เกิดฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลให้เกิดพายุให้เกิดอะไรที่เป็นการส่งซิกมาบอกเราว่าอันนี้ฮ่องเต้ไม่โอเคนะ แล้วมันก็จะเป็นเหมือนสัญญาณว่าสวรรค์เนี่ยต้องการให้ปลดโอรสสวรรค์คนนี้ แล้วก็ตั้งโอรสสวรรค์ขึ้นมาใหม่ค่ะ ซึ่งโอรสสวรรค์คนใหม่ไม่จำเป็นต้องเป็นญาติกับคนที่แล้วก็ได้นะ และนี่คือสาเหตุที่ทำให้จีนเนี่ยมีการเปลี่ยนราชวงศ์บ่อยมาก มีคนพยายามขึ้นมาเคลมราชบัลลังก์บ่อยมาก ซึ่งทุกครั้งเนี่ยถ้าเราไปอ่านประวัติศาสตร์เราก็จะเห็นว่าคอนเซปต์มันจะเหมือนกันทุกครั้งเลยคือ เขาจะบอกว่าฮ่องเต้องค์นี้ละเลยการปกครองปฏิบัติตนไม่ดีหลงมัวเมาสนมบ้านเมืองชิบหายนู่นนี่นั่น ก็เลยมีคนเนี่ยล้มฮ่องเต้แล้วก็ตั้งตัวเป็นโอรสสวรรค์คนใหม่นะคะคอนเซปต์ตอนตั้งราชวงศ์ฮั่นก็เป็นแบบนี้พอต้นราชวงศ์ฮั่นก็เป็นสามัญชนคอนเซปต์ตอนราชวงศ์ฮั่นโดนล้มก็เป็นแบบนี้เพราะว่าราชวงศ์ใหม่ก็เป็นสามัญชน ดังนั้นการที่ผู้นำของสามก๊กเนี่ยลุกขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยฮ่องเต้คุณไม่ valid แล้วคุณไม่มีอำนาจที่แท้จริงคุณไม่ได้ปกครองบ้านเมืองชิบหายอะไรต่างๆ แล้วอยากตั้งตัวเป็นโอรสสวรรค์คนใหม่เนี่ยก็เลยเป็นคอนเซปต์ที่ทำได้ตามความเชื่อของจีนนั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็น่าจะตอบคำถามเรื่องในใจของหลายๆคนเกี่ยวกับเล่าปี่ค่ะ หวังว่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักกับเล่าปี่ได้ดีขึ้นนะคะ เอาเป็นว่าถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นสามก๊กตอนพิเศษนะคะ ที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจจากในเรื่องที่วิวคิดว่าในเรื่องอาจจะไม่ได้อธิบายละเอียด แต่ว่าก็เป็นเรื่องที่ถ้าใครอ่านหรือใครดูสามก๊กหรืออะไรเนี่ยก็น่าจะอยากรู้นะ เอาเป็นว่าถ้าสมมติใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับสามก๊กอีกลองถามมาข้างล่างได้ค่ะ ถ้าหาคำตอบได้เดี๋ยวจะพยายามหามาตอบให้นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้หรือว่ายังไม่ได้ติดตามกัน ตอนนี้วิวเล่าสามก๊กแบบละเอียดอยู่ทุกสัปดาห์เลยนะคะ อย่าลืมติดตามกันได้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ